แล้วมันก็วิ่งมาตลอดแต่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ
อือฮึ
เนี่ยไล่มาตรงเนี้ย สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันสองร้อย แล้วพี่ปุย แต่มันวูบระหว่างทางก็วูบอยู่เรื่อย อารมณ์แบบนี้มันอยู่ wave ไหนครับพี่ แล้วมันยังไปต่อได้ไหมครับสำหรับทองคำครับ
ถ้าตามทฤษฎี Elliott Wave แล้วอะพอมันทะลุเส้นสีส้มอะเราตี trend line ไปแล้วราคามันเบรกขึ้นไปได้ แบบนี้เป็นสัญญาณบอกว่ามันคือ double extension นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันเป็น double extension น่ะมันจะไม่หยุดง่ายๆ wave ห้ามันจะไปจบที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ สี่พันแปด น่าจะเห็นอยู่แล้ว มันก็ไม่แปลกที่หลายๆค่ายออกมาบอกว่าเออมันควรจะไปถึง ห้าพัน ในระยะยาว นะ สี่พันห้าสิบ ไม่ควรหลุดนะครับ ไม่ควรหลุด เพราะถ้าหลุดนี้มันอาจจะ correct ลงมาลึกถึงถึง สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ได้ แต่มองว่าไม่น่าหลุด น่าจะย่ำลงมายืนแล้วก็ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันยังมีโมเมนตัมอยู่ คือมองว่าอาจจะลงมาอย่างนี้แล้วก็สะบัดไปอีกรอบหนึ่ง new high สักทีแล้วค่อยตกเป็น A
Follow the money.
ทองคำก่อนไหมพี่ เพราะมันร้อนแรงดีนะเข้ามาบ้านเรา
ได้ได้ได้
ทองคำครับพี่ปุยครับ หลังจากที่พี่ปุยมองว่ารอบนี้ break out ขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านั้นใน time frame day นะครับ ประมาณสัก สามพันสี่ร้อย ต้นๆจำได้นะครับพี่บอกว่าจะทะลุตัวนี้ขึ้นไปเนี่ย
อือฮึ อืม
สามพันสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีโอกาสจะเข้า wave ห้าใน
ครับ
time frame day นะ แล้วมันก็วิ่งมาตลอดแต่สามพันสี่ร้อยยี่สิบ
อือฮึ
เนี่ยไล่มาตรงนี้ สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันสองร้อย แล้วพี่ปุย แต่มันวูบระหว่างทางก็วูบอยู่เรื่อย อารมณ์แบบนี้มันอยู่ wave ไหนครับพี่ แล้วมันยังไปต่อได้ไหมครับสำหรับทองคำครับ
อ่าได้เลย ก็เอาไล่ไล่ไล่จากอดีตให้ดูตั้งแต่แบบภาพ week chart ก่อนตั้งแต่ปี สองพันสิบหก อะไรเงี้ย จะได้นึกภาพตามกันทันว่าตอนนี้อยู่คลื่นไหนนะครับ ตั้งแต่มัน bottom ตรงนี้นะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก อันนี้คือ wave หนึ่ง แล้วก็พักเป็นแฟลตตรงนี้คือ wave สองนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้คือ wave สาม ซึ่งระยะเนี้ยมันคือเทียบเท่ากับ สอง เท่าหรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ wave หนึ่งนะครับ อันนี้คือ wave สอง คราวนี้พอเห็นแบบนี้เนี่ย impulsive คือเวลามันขึ้นน่ะมันจะขึ้นรุนแรงมากนะครับ ก็คือเป็น fifth wave extension แล้วก็ถ้าถ้าตามทฤษฎี Elliott Wave แล้วอะตรงนี้มันพอมันทะลุเส้นสีส้มอะก็คือยอดขึ้นหนึ่งยอดขึ้นสามเราตี trend line ไปแล้วราคามันเบรกขึ้นไปได้ แบบนี้เป็นสัญญาณบอกว่ามันคือ double extension นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันเป็น double extension น่ะมันมันจะไม่หยุดง่ายๆ พอเป็น double extension เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันต้องขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของระยะจุดศูนย์ถึง wave สามแล้วก็มาวาง projection เริ่มที่ wave สี่ Wave ห้ามันจะไปจบที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่ สี่พันแปด น่าจะเห็นอยู่แล้ว มันก็ไม่แปลกที่หลายๆค่ายออกมาบอกว่าเออมันควรจะไปถึง ห้าพัน ในระยะยาว นะครับอันนี้คือ week chart เนาะ แต่คราวนี้ ถ้าเรามาดูใน day chart เนี่ยก็จะเห็นว่ามัน มันเหาะขึ้นมาเรื่อยๆแบบ ไม่รู้จะไปไหนอะตอนนี้ คือตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งต้นข้างล่างเนาะมันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเทรนด์มัน มาเรื่อยๆเลยอะ ซึ่งท่อนนี้จะเป็นเป็นท่อนท่อนปลายสุด ที่เราเห็นใน time frame day เนาะก็คือมันขยมเนี่ยอันนี้ทำเหมือน wave หนึ่ง wave สองแล้วก็ยืด wave สามแล้วก็ correction ตรงนี้เป็น wave สี่ นะครับแล้วก็ตรงนี้กำลังขึ้น wave ห้าอยู่ ซึ่งตอนนี้ เราก็ต้อง เช็คนิดหนึ่งว่าเอ๊ะ ถ้ามัน correct แบบนี้แล้วอะ ตอนนี้มันมันยังไม่ทะลุเส้น เส้นหนึ่งสาม trend line เส้นนี้ ก็แปลว่ามันอาจจะเป็นแค่ห้ายืดธรรมดายังไม่ใช่ยังไม่ใช่ double extension ซึ่งถ้าเราวาง กราฟลงไปก็มีโอกาสขึ้นไปได้ถึงอย่างน้อย โซนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ของการวัดจากจุดศูนย์มาที่ปลาย wave สามระหว่าง correct ที่ wave สี่ ก็น่าจะเป็นโซนนี้ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อย โดยประมาณ ซึ่งก็สอดคล้องกับภาพใหญ่เมื่อกี้ที่เราวัดได้ประมาณ สี่พันแปดร้อย บวกลบ แต่คราวนี้ตอนมันขึ้นน่ะมันจะขึ้นท่าไหนยังไงเรายังไม่รู้ นะครับ ซึ่งพอเราซูมเข้าไปอีกใน time frame สี่ชั่วโมงเนาะ เราจะได้เห็นท่อนนี้ นะครับ ท่อนนี้ก็คือตรงนี้ขึ้นมาเป็น wave หนึ่งพัก wave สอง แล้วก็เอิร์ดมาเรื่อยๆ อันนี้ยังสามอยู่เลย ยังไม่รู้จะจบตรงไหน สามเนี่ยยังไม่รู้จะจบตรงไหน ซึ่งถ้าจบก็คงพักเป็น wave สี่แล้วขึ้นเป็น wave ห้าต่อ นะครับ แต่คราวนี้สามจบตรงไหนยังไม่รู้ยังเป็น question mark ตอนแรกคิดว่าจบแถวนี้ สี่พัน ถ้วนน่าจะจบก็หยัดกระชากต่อกันอีก ก็เลยเราก็ต้อง cancel cancel ไอ้ wave สามตรงนี้ทิ้งไปว่ามันมันยืดต่อไปอีกนั้นตอนนี้ก็เลยมองว่า ยังอยู่ใน ใน wave สามซีรีส์ที่มันกำลังไถขึ้นไปเรื่อยๆ จนไม่รู้ว่าจะจบตรงไหน มีบางคนมาถามว่าพี่ปุ้ยครับ วัดเป้าตรงไหนดี เออตอนนี้เป้าไม่มีครับ เอาเป้าออกไปนานแล้ว หาเป้าไม่เจอ run trend อย่างเดียว ครับผมประมาณนี้แหละครับ
พี่ปุ้ย ครับผม ถ้าอย่างนี้ถ้าเราเชื่อม สาม time frame เข้าด้วยกันนะครับนะก็ wave สี่น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นตัวอันใกล้ที่น่าจะย่อแล้วเปิดเผยการย่อก่อน พี่ปุ้ยมองว่า wave สี่ถ้าตอนนี้มองว่า wave สาม extend ถ้าจะมีการย่อเข้า wave สี่พี่ปุ้ยมองว่าแนวรับไหนที่ไม่ควรจะหลุดจะเป็นจะได้เป็นดอดาวให้เพื่อนๆได้ระมัดระวังในรอบนี้กันครับห้ามหลุดโซนไหนครับพี่
ก็จริงๆแล้วต้องบอกงี้ว่าเอาง่ายๆเลยอ่ะคือแนวต้านนะครับที่แนวสีม่วงเนี่ย สี่พันห้าสิบ ไม่ควรหลุดนะครับไม่ควรหลุดเพราะถ้าหลุดนี้มันอาจจะ correct ลงมาลึกถึงถึง สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ได้แต่มองว่าไม่น่าหลุดน่าจะย่ำลงมายืนแล้วก็ขึ้นไปนะครับ
อืม
ก็คือกะด้วยสายตาก็คือประมาณครึ่งทาง
เอ๊ะวันนี้ที่มัน อ่างั้นวันวัน
นะก็คือไอเดิมนี้
อ่าโอเคครับ
ครับ
พี่ปุ้ยครับวันนี้ที่ถอยตัวลงมาเนี่ยอ่าวูบลงมาแรงๆช่วงวันเนี้ยวันเนี้ยครับลงมาสักพันสี่เอ้ยสี่สี่พันเก้าสิบอันนี้ยังยังไม่ใช่จุดที่พี่ปุ้ยมองยังมีโอกาสลงได้อีกแต่ไม่ควรจะต่ำกว่าสี่พันห้าสิบถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็น่าจะยังไม่ลงทันทีด้วยกำลังมองว่าถ้าดูในภาพเนี่ยตัว อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันยังมีโมเมนตัมอยู่คือมองว่าอาจจะลงมาอย่างนี้แล้วก็สะบัดไปอีกรอบหนึ่ง new high สักทีแล้วค่อยตกเป็น A เด้ง บี ซี ตอนนี้มันยังเหมือนกับเออเนี่ยเป็นหนึ่งย่อยสองย่อยสามย่อยพักสี่ย่อยแล้วกระชากขึ้นห้าย่อยอีกทีเราค่อยกด
อืม
นะครับงั้นก็ตอนนี้ก็ยังมองว่าเออก็ยังหาจังหวะ buy on dip ได้อยู่นะครับ
โอเคทิศทางทองคำก็พยายามอยู่ฝั่งซื้อนะครับแล้วก็ประเมิน downside เอาไว้นะครับ สี่พันห้าสิบ อย่าให้ต่ำกว่านี้ถ้าลงมาอาจจะหลุดลงมาแรงๆถึง สามพันเก้าร้อยสี่สิบ ได้นะครับภาพรวมโดยรวมๆก็ยังมี upside อีกบานเลยถ้าดูใน time frame week time frame day นี่ก็ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันเก้าร้อย สี่พันแปดร้อย ตรงนี้เรียกว่ายังมี upside อยู่นะครับก็
ครับ
ก็อย่างไรก็ตามก็หาจังหวะย่อซื้อดีๆนะครับนะสำหรับคนที่ชอบย่อซื้อเด้งขายก็น่าจะมีความสุขกันในช่วงนี้สำหรับคนเทรดทองคำ <laughs> นะครับนะโอเคนะครับพี่ปุ้ยครับอยากจะขอคำแนะนำในฝั่งของ จี โอ หน่อยได้ไหมครับพอดีเพื่อนๆเราเทรด จี โอ กันเยอะมากเลยในบ้านเราเนี่ยครับ จี โอ แซด พอจะให้มุมมองหน่อยได้ไหมครับว่าเอาเป็นแผนเอาเป็นแผนแบบเทรดสั้นๆประมาณหนึ่งชั่วโมงนี้พอได้ไหมครับ <chuckles>
โอ้จะเทรดยังไงล่ะ
<chuckles>
อย่างวันนี้มันก็เปิดโดดไปขนาดนี้เราก็แบบเออทำอะไรไม่ได้อะมันคือใครจะเข้าตอนนี้มันต้องรอมันย่อลงมา ก็ต้องรอมันย่อลงมานั้นก็อาจจะลองลองดู ถ้าสมมติรอย่อแล้วเก็บ ก็เป็นไปได้ที่อาจจะถอยมาสัก โซนนี้ ประมาณสี่ สี่หนึ่งสองศูนย์ ถึง สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์อ่ะ โซนนี้ น่าจะมาพักแถวนี้ก่อน แล้วก็ยกกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งอือฮึแต่กลัวกลัวมันพักคืนนี้แล้วหาที่เข้าไม่ได้แล้วพรุ่งนี้เช้าลากแล้วก็ตลาดยังไม่เปิดอะไรเงี้ยมันก็แบบอื
พัก <chuckles>
ม
แบบมาพักตอนตี สอง ตี สาม อะไรเงี้ย กำลังหลับ ๆ อยู่ <chuckles>
อ่า ใช่ใช่ใช่แล้วก็ถึงเวลาพรุ่งนี้เช้าตลาดเรายังไม่เปิดเลยเริ่มลากแล้วแต่เช้าเลยเหมือนเมื่อเช้าเลย
<chuckles> เออ อะไรประมาณนั้น <chuckles> เหมือนแบบ
พอตลาดเราเปิดก็โดดขึ้นไปเลยแล้วก็
เออ
จังหวะมันจะเข้ายากนิดนึงนะตอนเนี้ย
เออ แล้วทอแล้วทองคำมันก็แปลกนะพี่นะ
อืม
มันชอบมาเล่นจังหวะบ้านเราหยุดหลายวันนะ ผมสังเกตหลายทีแล้ว หยุดหลายวันทีไรเนี่ย เปิดมาทีก็ Gap up Gap down กันแบบระเนระนาดเลย เรียกว่าโหดจริง
มันเป็นเรื่องแบบเรื่องบังเอิญมันเรื่องบังเอิญ
ๆนะ <chuckles> บาง <unintelligible> เออ อะ หลายคนเล่นทองน่าจะพอรู้แล้ว หยุด สาม วันทีไรนี่ ตื่น เปิดมาอีกทีนี่ได้แบบแจ็กพอตนะครับ
ใช่ใช่
อะ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพรวมทองคำอาเชิญครับ
ก็ ต้องต้องมองว่าใครใครจะเทรด จี โอ ครับอาจจะต้องมองแบบเทรนยาวหน่อยช่วงนี้อืมนะครับถ้ามองมองเทรนสั้นอาจจะลำบาก
ครับ อืม
อืม
ใช่ครับ เห็นด้วย แล้วก็หาจุดเข้าที่มี Risk Reward ที่ได้เปรียบนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะผันผวน งั้นพวก Follow Buy เลย หรือ Buy ตอนเบรกเลยเนี่ย อาจจะมี Drawdown ที่เอาเรื่องอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามถ้ามัน มันขึ้นอยู่เนี่ย หาจังหวะย่อซื้อน่าจะปลอดภัยกว่านะ สำหรับเพื่อนๆที่เทรด จี โอ นะ ตามแนวคิดของพี่ปุยนะครับนะ อ่ะ ดู Risk Reward ด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูคอมเมนต์ที่มีใครถามเกี่ยวกับทองคำไหม เพื่อนๆท่านไหนมีคำถามเกี่ยวกับทองคำนะครับนะ ถามพี่ปุยได้เลยนะครับ โอกาสทองแบบนี้นะฮะ <chuckles> เออ นั่นนะครับนะ โอเค
Follow the money.